เคล็ดลับบูชาพระพิฆเนศ3ปางให้สำเร็จสมหวังดังใจ 1. พระพิฆเนศประทานพร กสิประคณปติ ประทานพรให้เกิดความสำเร็จ สมหวังรวดเร็ว ไร้อุปสรรค เคล็ดลับบูชา ตั้งองค์พระพิฆเนศบนโต๊ะทำงาน หรือพกทองออสสิริส พระพิฆเนศองค์สีแดง 2. พระพิฆเนศประทานทรัพย์ พระสิทธิคณปติ ประทานทรัพย์สินเงินทอง นิยมบูชาเพื่อค้าขายประกอบธุรกิจ เคล็ดลับบูชา ตั้งทองคำแท่งพระพิฆเนศองค์สีทองไว้บนหิ้งพระ 3. พระพิฆเนศประทานความสำเร็จ พระเอกทันติคณปติ ประทานความสำเร็จ ขจัดสิ่งไม่ดีพ้นเคราะห์ บูชาเสริมสุขภาพแข็งแรง เคล็ดลับบูชา พกรูปภาพหรือทองแท่งออสสิริสพระพิฆเนศองค์สีฟ้า พระพิฆเนศทองออสสิริส 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัม เริ่มต้น 1,000 บาท